สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็แจ้งนิดนึง วันที่เก้าวันที่สิบมีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับ ALISA ก็สามารถจองคิวก็ทางพี่น้ำปันได้เลย แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์นี้ โอเคไหม อืม <coughs> มา มาดูค่ะว่าชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกกับช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Two of Swords สองดาบ Three of Cups สามถ้วย Ten of Swords สิบดาบ Three of Swords สามดาบ แล้วก็ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ ชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินมังกรประสบการณ์แล้วก็ธาตุธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยเช่นกัน ช่วงที่ผ่านมา เป็นอย่างไรเหรอ อันเนี้ยเอสบอกเลยนะว่าท่าน้ำนี่เป็น feel ที่แบบว่า เจ็บแล้ว เจ็บนะ เจ็บนะ แต่ก็ดูไม่ค่อยจะจำ <laughs> แบบว่า เหมือนแบบถูกทำร้ายไงด้วยความที่เราก็ถูกทำร้าย นี่ขนาดถูกทำร้ายนะ แบบสิบดาบขนาดนี้อ่ะแทงมาแล้วนะอ่ะเลือดเป็นแกลลอนอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะถูกทำร้ายทางจิตใจ ถูกทำร้ายทางความรู้สึก รู้สึก ว่าอีตัวนั้นทำร้ายจิตใจเราทรยศอะไรเรากับความสัมพันธ์ แต่ก็แบบว่า นี่ขนาดเจ็บขนาดนี้นะคุณยังแบบว่า มีความคิดอะไรบางอย่างที่แบบว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี่แม่ง มันจะกลับมาคุยกันได้ปะวะ มันจึงสามารถแบบว่า มีความรู้สึกอะไรกันที่ดีๆกันได้ไหมเออถามว่า ถามว่ากูเจ็บไหมกูก็เจ็บนะเว้ยคือแบบอันนี้มึงทำร้ายกูแบบ เอ๊ะมันเสียใจอะแบบ อีเนี่ยทำร้ายคุณมาเยอะมากนะ เสียทั้งความรู้สึกเสียไม่รู้เสียอะไรบ้างแต่มันแบบว่า สิบดาบไม่พอยังคือสามดาบไม่พอก็สิบดาบอีกคือแต่เรายังมีความกังกังวลหรือคิดอีกว่าว่า คือมันถ้ามันจะกลับมาคุยมันจะยังพอเป็นไปได้ไหมหรือว่าเอ้ยมันมันจะโอเคไหมถ้ากลับไปคุยอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์คือแบบมันจะสามารถจริงจังได้ไหมถ้ากูให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ต่อให้เขาจะทำให้เราเจ็บหรือเราจะเสียใจจากคนคนนี้แค่ไหนแต่แบบว่า ถ้ามันมีอีกสักโอกาสหนึ่งล่ะ ถ้ามันจะยังคุยคุยไปก่อนล่ะ มันจะสามารถที่จะแบบจริงจังได้ไหมนะความสัมพันธ์มันจะโอเคไหมมันเอิร์ธที่ผ่านมามันอาจจะพลาดอะไรไปบ้างแบบเออกูอาจจะเสียใจแต่แบบว่ามันอาจจะไม่ใช่จังหวะเวลาหรือเปล่าคือเหมือนแบบ ถ้าน้ำ คุณดูคิดที่จะแบบว่า จะให้โอกาสหรืออยากจะคุยกับคนคนนี้หรือกลับไปคุยกับคนคนนี้ดีๆดีหรือ หรือยังไงต่อเพราะว่า ก็ก็อย่างที่พูดเจ็บเราไม่ค่อยจำ <coughs> และอีคนที่คุณแบบว่าจะแบบว่าเอ๊ะคุยไหมอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย บางทีว่าอาจจะแบบว่า เขาอาจจะยังไม่ได้ มีความชัดเจนกับคุณ ก่อนหน้านี้ หรือบางทีเขาอาจจะทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า โหแม่งทำร้ายจิตใจว่ะ นี่มึงทรยศหรือหักหลังอะไรกูได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยคือคือทางความรู้สึกอะ แต่เรายังกลับคิดว่า เออถ้ามันยังคุยกันอยู่หรือว่าเออถ้า ถ้ามันจะยังให้โอกาสในการที่จะคุยต่อให้มันแบบว่ายังไม่ต้องเป็นอะไรมากกว่านั้นนะมันจะมีอะไรที่มันเป็นไปมากกว่านั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าตัวชาวธาตุน้ำเอง ไอ้สาวว่าแบบว่า คุณแค่รู้สึกว่าไอ้เรื่องที่มันเสียใจอ่ะเออถามว่าเสียใจไหมมันเสียใจนะแต่ว่า แสดงว่าความรู้สึกคุณไม่ได้หมดกับคนคนนี้เลยความเจ็บไม่ได้ทำให้ความรัก คุณหมดจากคนคนนี้เลยอ่ะ มันกลับกลายเป็นว่า ความเจ็บเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะกอบกู้เอกราช ความสัมพันธ์ให้มันได้จริงจังเออถ้ามันจะแลกด้วยความเจ็บอะเออแต่ถ้าข้างหลังมาแล้วมันจะโอเคขึ้นอะ เออมันก็ได้ป่ะเลย อืม อืม คนที่ชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงอ่าช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงมา อืม Ace of Cups แปดถ้วย The Tower <coughs> Emperor Seven of Cups เจ็ดถ้วย Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า ไอ้สักเข้าใจเลยว่า ไอ้สิ่งที่คุณเกิดการกระทบกระเทือนหัวนมอะไรขนาดเนี้ย มันเกิดจากการที่พฤติกรรมของคนคนนี้มันร้ายแรงขนาดไหนนี่คุณเจอกับอีตัวเป้งอีตัวท็อปอีตัวเลเวลแบบ ขั้นสุดอะ นี่มันตัว diamond หรือเปล่า Emperor อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าคือเขาอีโก้เยอะนะคือเขาอาจจะแบบว่าไอตอนที่คุณคุยกับเขาเนี่ย หรือสร้างความสัมพันธ์กันอะโอเคมันอาจจะมาใน ในสภาวะของความเป็นสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าเป็นในกลุ่มก้อนนายเหรอไม่รู้หรือแบบมันมีแบบคุยกันเริ่มจากความแบบเหมือนจะเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ยังไม่ชัวร์ว่าแบบอะไรรู้สึกอะไรยังไงซึ่งแบบอีนี่แม่งก็จะเป็น feel แบบว่า เลือกๆอยู่ อ่ะสนใจ สนใจอยู่ในคอลเลกชันแต่แบบอ่ะเลือกไม่ถูกว่าอาจจะเลือกยังไงอย่างเงี้ยบางทีคุณกับเขาก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรจะแบบว่า เหมือนเหมือนรออนุมัติอะหรือแบบ รอประกาศผลน่ะ แล้วยังไม่ทันได้ประกาศผลความสัมพันธ์แม่งก็ถล่มละ มันถึงทำให้คุณเจ็บสะบักสะบอมเลือดไหลไปกันรอนอยู่อย่างเงี้ยก็ก็แสดงว่าบางทีที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า อีตัวนี้ก็น่าจะทำอะไรสักอย่างเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าพังกระทันหันเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ทันได้คาดคิดอะไรจาก จากพฤติกรรมของคนคนนี้หรือบางทีเขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่า อยู่ดีๆก็หายอยู่ดีๆก็ออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณอยู่ดีๆความสัมพันธ์ที่แม่ง เหมือนจะโอเคแต่พอไม่โอเคก็ก็ไปหาอย่างอื่นเพื่อแบบ เหมือนไปเหมือนไปตามล่าหาสิ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ยบางทีคุณก็รู้สึกว่าไอ้นี่ยังไม่ได้หยุดที่คุณ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้า คือเหมือนมันเป็นฟีลที่แบบว่า หาคำตอบกับความสัมพันธ์แม่งก็ยังไม่ได้เต็มที่และไอ้หานี่ก็หายไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็อะไรของแม่งที่แบบว่ายึดตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วแต่อารมณ์แม่งเลยอะมันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์นี้แม่งลอยตั้งแต่แรกแล้ว จับต้องไม่ได้ ได้กันไหมก็ยังไม่รู้มึงเลิกกูหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์แต่แบบกูจะจริงจังกับมึงมึงจะจริงจังกับกูไหมกูก็ไม่แน่ใจแต่กูเจ็บไปกูเจ็บแล้ว นี่คือธาตุน้ำ โอ้โหนี่แม่งตัวจี๊ดเลย แต่ไม่เป็นไรธาตุน้ำจะเป็นคนจิตใจดีเพราะธาตุน้ำรู้สึกว่า ก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะคือมันยังไม่เอาหัวออกก็เลยลิซ่าคือแบบเฮ้ยมัน แม่งอาจจะแบบเมาเมายาดองก็ได้ มันอาจจะกินลูกอมผิดรสอะไรหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันน่าจะมีโอกาสอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คืออ่านไพ่ก็คือต้องใส่อารมณ์อะไรขนาดนี้หรอหรือยังไง แหกปากได้ทุกคลิปแล้วไงต่อ อืมสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมหกเจ็ดเป็นยังไงมา Eight of Swords แปดดาบ Three of Wands สามไม้เท้า The Judgment Hermit Ten of Cups สิบถ้วย ก็ โอเค อันนี้ถือว่าเข้าใจ feel เพราะว่า คนเราอะเวลาจะรู้สึกอะไรกับใคร ไอ้สมมติว่าคุณเต็มที่กับคนคนนี้อยู่ มันอาจจะอยู่ในช่วงไฟหรือว่าการที่แบบว่า อยากให้เขาเห็นว่า เราอะตั้งใจนะ ในการที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันพร้อมนะ ที่จะแบบ commit กับเธอ ขอเพียงแค่เธอเลือก ขอเพียงแค่เธอตัดสินใจที่จะมีฉันอยู่ สักทีดีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไร ชาวธาตุน้ำช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย มันอยู่ในช่วงของการที่คุณเองก็เหมือน ทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นง่อยหรือว่านอนติดเตียงนะ แต่มันเหมือนประมาณว่า เหมือนตัวเราก็ยังแบบว่าแก้ปัญหาในในสิ่งที่มันคาราคาซังกับความคิดไม่ได้ที่แบบว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ จะเอายังไงดีกับคนคนนี้คือคือควรควรออกมาป่ะ หรือแบบว่า move ไหมหรือยังไง หรือจะยังต้องรอแม่งอยู่อะไรเงี้ย คือ คือคุณยังไม่ได้มีการตัดสินใจที่แบบว่าจะออกมาจากเขาขนาดนั้น เพราะมันมีจิตที่ก็ดูจะรอเขาให้แบบว่า เออ ก็ก็กูจะเอาคนนี้ลิซ่า คือต่อให้แม่งทำให้เราเสียใจ แต่ก็เราจะเอาคนนี้ คือ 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 plan ไว้แล้วว่า คืออีนี่ที่จะเอาที่แบบ เออฉันมีความสุขอะที่อยู่กับแม่งต่อให้มันอาจจะทำให้เราเสียใจก่อนหน้านี้ โอเค เดือนมีนาคม ไอ้สาวรู้สึกว่า คุณอาจจะ เหมือนอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองแบบงมๆอะ แต่แบบเหมือนรอให้บางสิ่งบางอย่างมันมันเกิดขึ้นและความสัมพันธ์นี้มันมันได้กลับมา ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นที่ตัวคุณแบบกระทำเพื่อดึงเขาไปหรอก แต่เหมือนประมาณว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ ให้คนคนนี้ เหมือนเหมือนเหมือนอาจจะออกมาหรือต่างคนต่างกลับไปคิด หรือให้เขาเองใช้เวลาของความที่ไม่ได้คุยให้แบบ ไปคิดดีๆดูต้องการฉันไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณเองก็ไม่ได้ move ออกมาจากเขานะ แต่มันอยู่ในที่ของเรามากกว่า แล้วก็รอดูเขาอยู่ไกลๆว่าแบบเออ กูก็ยังแบบ กูยังรู้สึกกับมึงนะอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ากูทำอะไรได้กูก็ยังทำอะไรไม่ได้หรอก กู กู กูรอมึงด้วยความที่กูก็ไม่ได้มั่นใจว่ามึงยังไงกับกู แต่ก็แบบ เป้าหมายของกูคือมึงอะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อืม คนที่ชาวท่าน้ำกรกฎมีวิจินึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนมีนาคมหกเจ็ดเป็นไง Empress Three of Pentacles สามเหรียญ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Seven of Swords เจ็ดดาบ The Chariot อืม แสดงว่าการให้เวลา หรือการต่างคนต่างอยู่ก็มีผลเพื่อให้ได้ไปคิดหรือว่าความห่างไกลก็คือ มันน่าจะมีบางจุดที่แบบว่าเออมันมันต้องคิดได้หรือว่าเออมันจะได้รู้ว่าต้องการกันจริงๆไหม เดือนมีนาคมคนที่คุณนึกถึงไอ้แต่ว่า ชาริออนในต่างชาติหรือเปล่าหรือชาวราศีกรกฎ อืมธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินมังกรพฤษภกันต่างๆ ไฟเมษสิงห์ธนู ไอ้สาวว่าคนนี้เขามีความคิดอะไรบางอย่างอะแหละแต่เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยหรืออะไรแสดงว่านะ เหมือนรู้ตัวว่ะ ว่า คนที่ดีที่สุดก็คือคุณ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะค่อนข้างมีความแบบ ตัวเองเป็นที่ตั้งและทำอะไรตามใจเยอะนะแล้วก็มองว่าอาจจะเป็น feel แบบเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีตัวเลือกต่างๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดถูกไหม มันก็จะเป็น feel ประมาณว่า เออดูเหมือนมีแผนหรือมีความคิดที่อยากจะเข้าหาอะไรกับกับคนที่เขามองว่าโหนี่แม่งคือ แม่ของแผ่นดินแล้วอะ ดีที่สุดเสียสละที่สุดทุ่มเทที่สุดแม่งใจดีกับกูที่สุดอ่อนโยนกูที่สุด support กูที่สุด จริงใจกูที่สุดอะไรต่างๆอ่ะเขาอาจจะมีความแบบว่าย้อนแย้งนิดนึง Chariot บางทีอีกจิตนึงก็แบบว่าเอ๊ะควรควรกลับไปคุยดิป่าวะแบบตัวเองก็อีโก้เยอะไงตัวอีกด้านนึงก็แบบว่าโหถ้ากูไม่ได้คุยเนี่ยก็จะต้องเสียแบบคนดีๆอย่างนี้ไปเลยนะคือแสดงว่าไอ้นี่มีแผนการที่จะเข้าหาคุณแหละ แต่ก็จะแบบว่าก็ไม่ได้เป็น feel แบบว่าโห หน้าด้านหรือแบบว่าโอ้ไม่มีความอายที่จะเข้าไปอะไรขนาดนั้นก็ก็ดูจะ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 ง้อง้อแต่แบบว่าอาจจะมีความย้อนแย้งทางความรู้สึกนิดนึงว่า มันควรตอนนี้เลยปะหรือยังไงแบบอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังแบบคิดแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะพูดคุยหรือทำ อะไรให้แบบว่าเหมือนเหมือนคุณโอเคอะไรกับเขาอยู่ แสดงว่ากรกฎรู้ตัวอยู่ว่า อืมมันมีความมันมีความรู้สึกกันหรือว่าเหมือนเหมือนคุณรอที่จะให้โอกาสเขาความใจดีของคุณเนี่ยนะ คือมันเจ็บใช่ไหมแต่พอพอผ่านไปอ่ะ มันก็ห่วงเขาเนาะมันก็จะมีความแบบ คนมันเคยรู้สึกอ่ะ แล้วตัวแม่รักขนาดนี้ โถ มันจะตัดอะไรก่อนนะมันห่วงใยมันแบบโหกลัวเขาแบบว่าจะแดกข้าวไหมคือ คือทำไมนะเขาขี้ออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันห่วงไปซะทุกอย่างความเป็นแม่นะ ไม่เป็นไร พยาบาลแนะนำอะไรชาวกอง เอ้ย ไม่ใช่ชาวกอง ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสิ เออ The Devil High Priestess Five of Swords ห้าดาบ Freedom Have Faith A New Love Meditation Bring Answer เหรอ Trust แล้วก็ There's something better <laughs> อืม ก็นะ มันก็จะเป็นฟีลแบบว่า เหมือนเรา เหมือนเรารีโนเวทบ้านใหม่ละกัน บางทีบ้านแรกๆที่เข้าไปอยู่ อาจจะคิดว่าดีไง แต่บางทีเออมันอาจจะสร้างด้วยความแบบไม่ได้สมบูรณ์ มันก็เลยอาจจะต้องพังเพื่อมาต่อเติมอะไรกันใหม่นะ เออ ห้าดาบเกิดขึ้นเนี่ย มีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ทอดทิ้ง ห่างอะไรกันมาแม่งอะไรเงี้ย แต่ก็ให้มันเป็นอิสระ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนประมาณว่า meditation bring answer นั่นแปลว่าคุณลองนั่งนั่งสมาธิถามจิตถามใจหรือหาคำตอบกับตัวเองซิว่าทำไมตัวเราเนี่ยยังว้าวุ่นอะไรกับคนคนนี้อยู่ ทำไมตัวออกมาเป็นอิสระแล้ว แต่ทำไมใจยังไม่ออก ทำไมเรายังถึงตัดเขาไม่ได้ มันเกิดจากอะไร พยายามคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธานิดนึง แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นฟีลที่ไม่ใช่ตัดกันได้ง่ายๆ แต่ก็ลองคิดดูว่าไอ้ที่ตัดกันไม่ได้ง่ายๆนะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากรักแท้หรืออะไร ไอ้สักก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการออกมากันก็จริง แต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านี้ ถ้าคุณจะถ้าคุณจะแบบมีความเชื่อมั่นอะไรกับจุดๆนี้ อย่างที่บอก มันไม่มีใครรู้หรอกว่า โอ้โห จะต้องดีตั้งแต่ต้น หรือแบบว่าความสัมพันธ์เนี่ย โอ้โห แม่งต้องไม่เกิดอะไรอ่ะ ไอการที่มันเกิดอะไรมันอาจจะทำให้หลังจากนี้มันดีกว่าเดิมก็ได้ แต่ว่าคุณก็ลองฟังเซนส์หรือสัญชาตญาณของตัวคุณเองละกัน <coughs> ว่ามันจะเป็นแนวใด โอเคปะอืม แต่ดูแล้วคุณนะเขาไม่ได้ตัดกันง่ายหรอก มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่ตัดเขาไม่ได้ เขาเองก็เหมือนกัน ไม่งั้นจะหาเรื่องหรือคิดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกลับไปคุยกับคุณได้ยังไงอ่ะ เขาไม่สามารถเสียคนที่ดีอะไรกับเขาได้ขนาดนั้นหรอก มันมันเหมือนคนโง่อะแบบว่า เอาตังค์ยื่นไว้ตรงหน้าแล้วจะไม่เอามันก็กระไรอยู่เนาะ เออ นี่มันอะแสนหนึ่งเอาไหม ไม่เอาอ่ะ อยากกินใบไม้มันก็ไม่ใช่ป่ะ มันก็ต้องเอาตังค์อ่ะ เออ ถ้าถ้าจะคิดถ้าจะฉลาดอ่ะ เออ รู้ความจากเอาถึงท่าน้ำดิ ขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง จะมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณ แต่มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว โถ สภาพ เขาไม่ประสาทแดกกับมึงเลยดิ กูถามจริง แล้วยังไง เลิกฉันหรือสูญเสียฉันจะไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่สามแน่นอน ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลย ไอ้นี่มัน ไอ้สักก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะว่าคุณเป็นอย่างไร แต่วิธีการที่เขาทรีตคุณก่อนหน้านี้ มันไม่ มันไม่ได้เหมาะสม อย่างที่คุณได้รับ ไอ้นี่แม่งเหมือน จะบอกไงดีวะ เหมือนคนที่ มีสิ่งที่มีค่า มีสิ่งที่ดีอยู่ แต่ไม่รู้จักวิธีการใช้งานหรือการรักษาที่สมเหตุสมผล รู้ รู้ว่านี่คือ iPhone รู้ว่านี่แพง แต่แม่งเสือกเอาไปแบบว่า ทำนู่นทำนี่ให้มันแบบว่า ใช้งานแค่แบบว่าตอบไลน์อะไรเงี้ย คือทั้งที่แม่ง สามารถทำอะไรได้อีกเยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คือมันจะเป็นฟีลประมาณว่าอยากจะเปรียบเทียบนิดนึงที่แบบว่า รู้ว่ามีสิ่งที่ ควรจะดูแลรักษาให้ดี แต่เสือกไม่รักษา อืมก็อยากจะบอกนะว่าเขาขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวัง อืม พฤติกรรมอะไรของเขาที่ผ่านมาที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนั่นแหละ อืมเขาขอโทษจริงๆ แล้วคุณก็ผิดหวังกับสิ่งที่ที่เขาทำแล้วแบบ อืม มันมาเสียใจแต่แบบคนที่แบบเป็นผู้ให้อย่างเงี้ย แล้วแบบว่าโห เป็นผู้ให้เสือกถูกทำร้ายอย่างมัน เจ็บหัวนมนะ เออ แล้วไงต่อ แล้วก็บอกเขามีพันสิ่งจะพูดกับคุณนะ แต่ก็มีพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน เฮ้ยมันก็หลายอย่างป่ะ คือแบบบางทีที่ฉันทำอะไร <laughs> ฉันก็อยากจะพูดนะ แต่ก็แบบ มันก็ไม่พูดดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ <laughs> แล้วการที่แบบเราที่แบบไม่ได้คุยกันหรืออะไรเงี้ย เธอรู้ป่าวว่าแบบ มันทำให้เราเครียดมากเลย แล้วแบบ เฮ้ยเราก็รับมันไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยเรา รู้สึกไม่โอเคแบบ แต่แบบเธอก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ เลือกเลือกเธอหรือสูญเสียเธออะ เออ เพราะ เพราะเธอไม่ใช่แผนสำรอง ไม่ใช่ทางเลือกที่สาม โอเค เรา โอเค เรารู้แล้วอะ เธอทำให้เรารู้แล้วแบบว่า คือต่อให้เธอรักเราแค่ไหนอะ แต่ถ้าเราไม่ได้ให้ค่าเธอหรือว่าเรา เราทำไม่ดีเลยกับเธอ เธอก็ไม่อยู่เช่นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ เราก็หยุดมองหน้าเธอไม่ได้เลยจริงๆคือแบบ เธอมันก็เอ็มเพสของเราอะ เธอมันก็ the best อะ เธอมันก็ดีที่สุด ประสาทจะแดกวันๆ เอาเหอะ ธาตุน้ำ ไปให้สุด <laughs> อันนี้แล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่เคสเนาะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น อืม พิจารณา หาคำตอบให้ตัวเอง และฟังสัญชาตญาณของตัวเองดีๆ โอเคไหมราศีอะไรดาวอะไรแล้วก็นาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีผลกับชาวกองธาตุน้ำ เออถ้าดีมังกรประสบการณ์ลิบาราศีตุลอควาเรียราศีกุมสกิทเรียราศีธนูคาปิกอนมังกรเคยใบได้ปะ โอเค มังกรประสบการณ์ตุลเมษ กุมมังกรเอ่อกุมแล้วก็ธนู โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจซะด้วย ใครที่ซื้อซุปเปอร์แตงให้สาสขอบคุณมากนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย